ดื่มเหล้าในการนี้ให้หมดเดิมฝาบาทไปคะในเหล้านี้มีบางสิ่งอยู่ที่นาหญิงนาหญิงเจ้าคะแ่ไม่ใช่ยาพิษเป็นยาที่ทำให้เสียโฉมได้ยาฤทธิ์แรง ทำไม่เสียโฉมเลยยาริ์แรงที่ทำให้เสียโฉมดีจัดการนางก่อนลากออกไปบอยสามสิบครั้งแล้วส่งไปตำแหน่งทอผ้าพยัคฆาลากตัวออกไปเอาใบเฉลีักมันด้วยเร็วเขาสับบาดปี่หญิงเจ้าคะทวิน อุ้ยเหรอเราไม่เคยมีใจให้ผู้ใดมาก่อนมีแค่เจ้าเท่านั้นกระสับกระสายไม่อาจครอบครอมแต่ไหนมาจะต้องการอะไรเราก็ล้วนหามาให้เจ้าทุกอย่างความเอาแต่ใจและไม่รู้ความของเจ้าเราก็อดทนมาครั้งแล้วครั้งเล่าแม้เจ้ามีความสัมพันธ์คุมเคือกับชายอื่นเราก็ไม่เคยโทษเจ้าเลยแม้แต่น้อยแล้วเจ้าล่ะเจ้าล่ะเจ้าปฏิบัติต่อเราอย่างไร ถึงขั้นจะทำตัวเองเสียโฉมไม่ยอมร่วมหอเพื่อชายคนนั้นเจ้าเห็นเราเป็นอะไรกันแนะ่เจ้าเห็นเราเป็นอะไรสาบาทอย่าได้ไหมคะสาบานอย่าแตะมัมฉันอย่าอย่าแตะมัมฉันอย่าแตะมัมฉันสาบานท,ทีคะอย่าให้มัมฉันเปรียพระองค์เลย พระาบาทพยาค่าพะบาทพยาค่าเกิดอะไรขึ้นพยาค่าอคขอ่อก็บาทสรงลงท่านนี่มันใสหัวไปออกไ,ไ,ไปให้หมดออกไปออกไปให้หมดเจ้าเจ้าเพื่อหลีกเลี่ยงเราถึงกับบังคับให้เราลงโทษได้ถ่ายทอดคำสั่งให้ใต้ล่ารับรู้ปู่อินเลวมีความดีความชอบจากการร่วมหอแต่งตั้งเป็นตัวไฟ อาบาทพยาค่าพระองค์ทรงให้ไทยเฟยเข้าวางราชสำนักและราษฎรวิจาร์กันไม่หยุดหากรู้กันไปทั่วจะเราต้องการให้ทั้งใต้ล่ารู้ว่าป <c oughs> ู่อินโหลเป็นผู้หญิงของเราทั้งชีวิตนี้ล้วนเป็นของเรา <c oughs> โอ้ยโอ,ยโอยาบาท เจ้าตัวท่นานอยู่ที่ไหน